สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่รายการเรื่องผีเรื่องหลอนครับ วันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยก็คือเรื่องเขาตังกวนชวนหลอน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาคต่อจากเรื่องเป็นโสดเพราะผีคอยตาม ถ้าใครยังไม่ฟังเนี่ยผมจะแปะไว้ที่ description ด้านบนนะครับ สามารถกดไปฟังก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์และ1คอมเมนต์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรื่องเปิดมาที่ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแต่เป็นคนพัทลุง ช่วงแรกๆอ่ะก็กลับบ้านทุกวันศุกร์เสาร์ครับ พอถึงวันอาทิตย์เนี่ยผมก็กลับมาที่มอ เพื่อที่จะเรียนในวันจันทร์ถึงศุกร์ ผมเช่าหอพักแถวๆถนนลาดอุดร1มันเนี่ยเป็นหอที่ค่อนข้างสะดวกสบายพอสมควร แต่พอผมเริ่มรู้จักคนที่นี่มากขึ้นเนี่ย แล้วก็มีเพื่อนมากขึ้น จึงไม่ค่อยได้กลับบ้านแล้วครับ จะเตะเที่ยวเล่นกับเพื่อนละแวกนี้ ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่มีแฟนครับ ก็เลยไม่ต้องกังวลว่าใครอ่ะจะมาทักท้วงเรื่องเที่ยวเล่นกับเพื่อนใหม่ ปกติแก๊งเราเนี่ยจะเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ครับ 3 คันไป 6 คน บางทีเนี่ยก็ไป 7 คน ไปได้เรื่อยๆ หลักๆอ่ะก็จะชอบไปเล่นที่แหลมสมิหลา หรือไปนั่งดูเพื่อนตกปลา ถ้าไกลหน่อยเนี่ยก็จะขึ้นแพข้ามฟาก ไปฝั่งหัวเขาแดง อำเภอสิงหนคร เพราะว่าผมอ่ะก็มีเพื่อนเป็นมุสลิมอยู่ฝั่งนู้นด้วยครับ แต่ว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเดินห้างครับ เพราะว่าผมอ่ะจะออกแนวลุยๆ ชอบธรรมชาติมากกว่า และการที่ผมอ่ะชอบไปเที่ยวอะไรพวกนี้เนี่ย ผมก็เลยหนีไม่พ้นเรื่องราวเกี่ยวกับการสัมผัสกับผี เพราะผมเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ ผมเห็นสิ่งพวกนี้จนชินตา ชินจนเลิกกลัวไปแล้วด้วยซ้ำ เคยพยายามไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ย แต่ทางพระบอกว่าเรื่องการสัมผัสผีอะไรพวกนี้มันได้มาจากการฝึกฝนจิต ที่อาจจะฝึกฝนเนี่ยได้จากชาตินี้ หรือว่าอาจจะติดตัวมาจากชาติก่อนก็เป็นได้ จริงหรือเท็จอย่างไรอ่ะ ผมก็ไม่ทราบครับ เพราะว่าผมไม่สามารถระลึกชาติได้แต่อย่างใด ถ้าใครที่มาเมืองสงขลาเนี่ยแล้วอยากจะเจอผีใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าให้ไปที่เขาตังกวน เขาตังกวนเป็นเขาสูงโดดเด่น เป็นจุดที่สามารถขึ้นไปมองวิวของเมืองสงขลาได้รอบทิศทาง บนยอดเขาเนี่ยจะมีเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ มองเห็นแต่ไกลเลยครับ หากใครมาเมืองสงขลาแล้วไม่ได้ขึ้นไปบนเขาตังกวนเนี่ย เขาถือว่ามาไม่ถึงเลยครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คงคุ้นเคยกับการขึ้นเขาตังกวนด้วยลิฟต์ที่ตีนเขา แต่เขาตังกวนเนี่ยจะมีทางขึ้นด้วยกันทั้งหมด3ทางครับ ทางที่1อ่ะก็คือทางลิฟต์ที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดี ส่วนทางที่2จะเป็นถนนเล็กๆเป็นอิฐเรียงต่อๆกันสามารถขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปถึงยอดเขาได้เลยทางขึ้นทางที่2เนี่ยจะอยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเขาครับ และทางสุดท้ายเนี่ยก็คือทางบันได อยู่ทางตะวันตก หากขับรถวนตามถนนรอบเขาแล้วเนี่ยหากสังเกตดีๆจะมองเห็นทางขึ้นเขาที่ว่านี้ได้เอง ช่วงนั้น ผมอยู่กับเพื่อนสาวอีก2คน แล้วก็มีเพื่อนผู้ชาย2คน มาชวนไปขี่รถเล่นแก้ร้อนตอนกลางคืน พวกเราก็ขี่รถตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมซ้อน3กับเพื่อนที่2คนครับ และผู้ชายก็ซ้อน2กันมา พวกเราขี่ตระเวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆตระเวนไปทั่วเมืองยามราตรี จนไปถึงเขาตังกวนครับ เราขี่ตามถนนเลียบเขาตังกวน จนไปเจอทางขึ้นเขาที่เป็นด้านบันไดหัวพญานาค เพื่อนชายก็เลยจอดรถ ผมก็เลยจอดตามแล้วเพื่อนเนี่ยก็เอ่ยขึ้นมาว่า เฮ้ย เรายังไม่เคยขึ้นเขาตังกวนทางบันไดนี้เลยนะไปกันเปล่า ผมเลยบอกไปว่าจะดีเหรอมึงมันมืดมากเลยนะแถมพวกเราเนี่ยมีผู้หญิงตั้งหลายคนมันค่อนข้างอันตรายเลยนะ แล้วมันก็ตอบมาว่าไม่เป็นไรหรอกมีพวกเราอะเป็นผู้ชายตั้ง2คนใครจะกล้าทำอะไร ผมจึงคุยกับเพื่อนผู้หญิงอีก2คนที่มาด้วยกันเอาไงแกขึ้นเปล่า เฮ้ยมันมืดนะเอาจริงดิ ลองดูก็ได้มั้งมีผู้ชายมาด้วยไม่เป็นไรหรอก จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะขึ้นสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมอะยืนแค่ตีนเขาเนี่ยผมก็รู้สึกได้แล้วว่ามีความเยือกเย็นในแบบที่ไม่ใช่ความเย็นธรรมดา แต่ว่าในเมื่อเพื่อนๆอะอยากลองขึ้นกันผมก็เลยต้องเอาด้วยเลยก่อกลุ่มกันเดินตามเพื่อนขึ้นไปบนบันไดที่มันมืดมากๆพวกเราเนี่ยเดินตามกันมาเรื่อยๆจนมาถึงตะพักไล่เขาตะพักแรก เหมือนมันจะเป็นที่โล่งๆมีลักษณะเป็นเหมือนส่วนฐานของสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่าง เมื่อพวกเราหันมองกลับไปเนี่ยมองเห็นไฟจากบ้านเรือนและมองเห็นไฟจากเรือในทะเลสาบอยู่แวววาว ท่ามกลางความมืดและความเย็นบนไหล่เขาตังกวน มันชวนให้เราเนี่ยฟินเลยครับ เราพากันนั่งมองวิวอยู่มืดๆแบบนั้น เพื่อนๆเนี่ยต่างก็บอกว่าเย็นจัง แถมสบายตาอีกด้วยมันเป็นธรรมชาติกลางเมืองที่เราเนี่ยได้สัมผัสจริงๆขณะที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังนั่งฟินกับบรรยากาศอยู่นั้นเนี่ย ผมผู้มีสัมผัสพิเศษ และมีวิญญาณของพี่สาวฝาแฝดเนี่ยคอยติดตามอยู่ ก็ได้ยินเสียงแว่วในหูดังว่าระวัง เป็นคำพูดที่รู้สึกว่าได้ยินชัดมาก เหมือนวิญญาณพี่สาวฝาแฝดเนี่ยกำลังจะบอกอะไรสักอย่าง แต่ก็ได้ยินชัดแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสียงก็กลายเป็นเสียงเหมือนว่าฟังไม่ได้สับไป จนไม่รู้ว่าจะเตือนให้ผมระวังอะไร ผมหันหลังกลับไปมอง เห็นเจดีย์ที่อยู่สูงและไกลขึ้นไปเป็นเงาทะมึน ได้ยินเสียงเหมือนเสียงใครเคาะระฆังมาเบาๆ เงง เงง ผมหันไปดู แล้วเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนก็จับแขนของผม แล้วก็กระซิบกระซาบว่า แก แกเป็นอะไร มองอะไร เพราะว่าเพื่อนสาวทั้งสองคนของผมจะรู้เรื่องที่ผมสามารถสัมผัสวิญญาณได้ พอเห็นอาการของผมเป็นอย่างนั้นเนี่ย ที่เริ่มนั่งนิ่งและพยายามเบิ่งตา เพื่อจับสัมผัสสิ่งลี้ลับ พวกเธอก็เลยจับแขนผมไว้แน่น เฮ้ยแก มีอะไร แก ไม่เอานะ กูกลัว อย่ามาสัมผัสอะไรตอนนี้ดิ กลับเถอะ เพื่อนสาวสองคนของผมเนี่ย ก็เริ่มโวยวาย แล้วหันไปดึงไม้ดึงมือเพื่อนชายอีกสองคน ชวนกันกลับลงเขา แต่เหมือนเพื่อนผู้ชายเนี่ย จะอยากรู้มากกว่ากลัว เลยหันไปบอกเพื่อนผู้หญิงสองคนว่า นิ่งๆดิ พวกเพื่อนสาวเนี่ย ก็เลยหุบปากลงได้ แต่ก็ยังนั่งหมอบอยู่ด้านหลังของผมครับ เสียงดังคล้ายระฆังเนี่ย ยังดังมาอีก เงง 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 ทิ้งระยะห่างแต่ละเง่งเนี่ย พอสมควร แล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงรอยเท้าคนเดินลงมา ดัง กุบ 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 พวกเพื่อนๆเนี่ย ต่างก็ได้ยินกันทั้งนั้น จนมันเผลอร้องว่าเชี่ย ออกมาเลยครับ แล้วก็ปรากฏเงา ลักษณะเหมือนเงาคนรูปร่างสูงใหญ่ กำลังเดินตามทางลงมา พวกเพื่อนๆเนี่ย มันก็มองเห็นกันทุกคน ก็เลยเริ่มใจคอไม่ดี คนหนึ่งข้างหลังของผมมันกลัวจนตัวสั่น เพราะเงาที่มันเห็นมันชัดเจนมากๆ และกำลังเดินลงมา ทางที่กลุ่มของผมนั่งกันอยู่เงียบๆ เงานั้นเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอใกล้ถึงเนี่ยก็หยุดนิ่งกับที่ กูไม่ไหวแล้วนะโว้ย กูกลัว <laughs> กูกลัว เสียงเพื่อนของผมคนหนึ่งเริ่มงอแง ผมจึงบอกให้มันนิ่งๆ เงาที่ว่านั้นก็เริ่มโงนเงนโอนเอ็นไปโอนเอ็นมา เหมือนต้นไม้โดนลม แล้วมันก็มีเงาอีกสองเงาตามหลังเงาแรกมา จนเดินมาทันกัน รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น3เงา ผมก็เลยยืนขึ้น พวกเพื่อนๆก็ยืนตามผมครับ พอผมยืนเนี่ย เงาที่ผมเห็นอยู่ๆก็แวบหายไปกับตา เพื่อนสาวของผมเนี่ยสติหลุดไปแล้วครับ ก็เลยกรี๊ด แล้วก็ซอยเท้าวิ่งรัวๆลงบันไดไปเลย เพื่อนชายก็เลยวิ่งไล่ตาม เพราะกลัวว่าเพื่อนสาวจะตกบันไดตายเสียก่อน ผมก็เลยเดินตามเพื่อนลงมาอย่างปกติธรรมดา 3ดวงนี้เนี่ยเป็นวิญญาณที่มีพลังแรงมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันออกมาให้เห็นได้ถึง5คนพร้อมกัน ขนาดเพื่อนของผมที่ไม่มีสัมผัสพิเศษเนี่ยก็ยังมองเห็นกับผมด้วยเลยครับ พวกเราอะลงบันไดมา โดยมีผมอะเดินลังท้าย จังหวะก้าวเท้าลงมานั้นเนี่ย เสียงแว่วๆจากพี่สาวฝาแฝดของผมอะที่ตามติดตัวผมอยู่ตลอดครับ มันก็ดังแวบเข้ามาในหัวว่า ข้างหลัง ผมอะเลยหันหลังไปเบิ่งมอง เห็นเงารูปร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่บนบันไดชั้นสิ้นสุดขั้นบันได บนตะพักแรก ในลักษณะยืนแยกขานิดๆสองแขนเนี่ยห่างตัวเหมือนกำหมัด เขายืนนิ่งๆไม่เคลื่อนไหว แต่ผมอะเห็นได้ว่าเหมือนเขาอะมายืนมองพวกเราครับ แล้วพอผมอะหันไปมองไม่ยอมวางตา เขานั้นอะก็กระโดดขึ้นต้นไม้ต้นหนึ่ง จนหายไปเลยครับ ผมอะไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้อีก พวกเพื่อนผู้ชายที่ลงไปถึงรถแล้วอะก็ตะโกนเรียกขึ้นมาว่า ให้ผมรีบเดินลงไปสมทบกับเพื่อนๆ ก่อนจะพากันขับรถออกมาจากที่นั่น เพื่อนๆผมอะถามผมว่าเมื่อกี้อะผีใช่ไหมมึง ผมเนี่ยไม่สามารถตอบเป็นอื่นได้เลยครับ ผมจึงตอบไปว่า อือ แต่จะเป็นใคร อันนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับ แต่พวกเขาเนี่ยคงอยู่เฝ้าเขาตังกวนมานานพอสมควร ถึงมีพลังและมีบารมีมากโขขนาดนั้น ที่สามารถโผล่ให้พวกเราอะเห็นได้เลยครับ เพราะถ้าเป็นผีทั่วๆไปเนี่ย จะไม่สามารถโผล่มาให้คนเห็นอะเยอะขนาดนี้พร้อมๆกันได้ครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ